ครับสวัสดีครับผมพี่น้องครับผมสวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องนะครับFC แฟนครับนะครับผม ทุกท่านครับผมครับช่องสมชายฆ้องสามจูม channel นะครับมื้อนี้ นะครับพาพี่น้องมา เล่นอยู่ที่ ฆ้องสามจูมฟาร์มนะครับพี่น้องเนาะ นะครับอันนี้เห็นเจ้าของมาย่างมาหานะครับน้องถุงเงินครับ นะครับสวยๆครับผมพี่น้องน้องถุงเงินเป็นลูกผสมนะครับพี่น้องสถานะท้อง นะครับ6 เดือนกว่าพี่น้องมั้งครับเชียงนะครับตัวใหญ่ตัวย่างนะพี่น้องซ้ำสร้างน้องถุงเงินครับผมเพิ่น <laughs> หู้ครับ พี่น้องน้องถุงเงินช่วงนี้กับปล่อยเพิ่นออกย่างแน่นะครับผมพี่น้องให้อยุตะคอกเพราะว่าอยากในช่วงวันเกิดนะพี่น้องเนาะ นะครับ ท้องอะไรพี่น้อง ลูกดิ้นแหละครับ นะครับ น้องถุงเงิน นะครับ สถานะท้อง6 เดือนกว่าครับผมพี่น้องครับผมสูง100ประมาณ147นะพี่น้องเนาะเบิ่งพี่น้องลูก3อยู่ในท้องนะครับสำคัญคือหนอกตั้งหลังตรง นะครับรับประกันขาทกขาถอนพี่น้องสนอกสนใจนะครับ อยากได้งัวใส่นี่ ติดต่อมาได้นะครับพี่น้องเนาะนะครับราคาบางคนบอกว่าคือบ่บอกแน่เอาเป็นว่า ถ้าพี่น้องอยากได้ทักทายมากก็แล้วกันนะพี่น้องสำหรับน้องถุงเงินนะครับ สิ่งเชียงเพิ่นลง สีตมเพิ่นเปียกๆเนื้อขาเพิ่นนะครับน้องตั้งหลังตรงรับประกันขาทกขาถอน นะครับสวงสุดหางดอก นะครับ หัวแดนนะครับพี่น้องเครื่องบดครับผมพี่น้องมึง นะครับ ชิ้นใหญ่ๆ <laughs> นะครับลึงนะครับน้ำใต้น้ำเทิงดีพี่น้อง น้องถุงเงินนะครับ ลูกสามในท้องนะพี่น้องเนาะ รับประกัน lumpy skin ด้วยพี่น้องนะครับเนื่องจาก ฉีดวัคซีนทุกตัวแล้วนะครับพี่น้องเนาะไปลูกไป มาพี่น้องมานะครับ มีหลายตัวอยู่พี่น้องอยู่ในคอกกันมีแต่ว่า สีไทยแต่ตัวที่สิเปิดเนาะพี่น้องเนาะ ตัวขาวนี่คือน้องข้าวสาร ข้าวสารเป็น นะครับ เดือนลอยนะพี่น้องเนาะเป็นแม่ลูกอ่อนนะครับลูกเพิ่นกำลังนอนอยู่ลูกเป็นลูกสาว ไม่เอาลูกไม่เดินไหม ไปไม่เดินเพิ่นสิมักย่างน้ำก้นนะครับให้เกานะครับนี่ลูกเพิ่นครับข้าวสารก็สวยฮะ ไม่เอาลูกไม่เอา นู่นครับลูกเพิ่น ลูกของข้าวสารเป็นตัวแม่นะครับ สนใจพี่น้องก็ทักทายมาได้น้องข้าวสวยนะครับแม่ข้าวสาร ไปลูกไป นะครับมาพี่น้อง อันนี้น้องเพชรพลอยนะครับเพชรพลอย นะครับ เพชรพลอยครับเป็น นะครับ งัว ลูกผสมนะครับตัวขาวเลือดร้อยแต่เพิ่นนี่เป็นลูกผสม สูงครับแม่นี่นะครับ สูง150บวกลบนะพี่น้องเนาะ สูงครับผมนะครับ สถานะท้อง4 เดือนกว่าครับผมพี่น้องครับผมผสมสติงเล่ใบหลอดมีครบนะครับพี่น้องเนาะ ถุงเงินนี่ โค้มโตนะพี่น้องเนาะ ผสมเจ้า เพิ่มทรัพย์นะครับที่อยู่ที่ฟาร์ม สิงห์คำฟาร์มบอระบือนะครับแต่อันนี้คือเพชรพลอย รับประกันทุกตำหนินะพี่น้องเนาะรับประกันทอง พร้อมนะพี่น้องเด้อนะครับนี่คือน้อง เพชรพลอยนะครับพี่น้อง นะครับสวยๆนะครับสูงๆนะครับแดงแดงจนแสบตาครับผมพี่น้องนะครับแม่นี่ก็เปิดนะครับเนาะ แม่นี่ก็เปิดนะครับพี่น้องครับพี่น้อง สนใจอยากได้งัว ใส่งามๆนะพี่น้องเนาะสูงๆนะครับจังสี่นี่น้อง เพชรพลอยก็สวยนะครับพี่น้องนะครับอ่ะเอาท้ายรอบๆไปตากล้องท้ายรอบๆมาท่านนี่ลุกไหม นะครับ น้องเพชรพลอยนะครับ พี่น้อง นะครับนอกตั้งหลังตรงครับผมพี่น้องครับผมสวยๆนะครับพี่น้องสนอกสนใจอยากได้ กระทักมานะครับรับประกันทอง รับประกันทุกตำหนินะครับผมพี่น้องเนาะสูง150บวกลบ นะครับพี่น้องเด้อนะครับผมงามๆครับผมพี่น้องครับ นะครับน้องเพชรพลอยนะครับ หางแผลลากดินพี่น้อง นะครับเบิ้งครับผมพี่น้องเนาะอันนี้ปล่อยออกคอกครับ ทุกมือไก่อยู่ในคอกนะครับพอเพิ่น สิกินเฟี้ยงแน่ยาปุ๊บผมยังยากอยู่ผมก็ไม่ได้ไปแกเลี้ยงแบบสบายๆเนาะพี่น้องเนาะให้อาหารก้นเศร้าย่ำมือเศร้า ย่ำมือแรกไก่กินเฟี้ยงปล่อยเล่มหญ้าจังซี่แหละพี่น้องสถานที่มันหน่อยตัวนี้ก็เปิดนะพี่น้องเนาะสนอกสนใจนะครับทักทายมาได้มื้อนี้ถือว่าเปิดอยู่2ตัวนะครับพี่น้องน้องเพชรพลอยนะครับเอานะครับตัวนี้คือน้องข้าวสาร ข้าวสารนี่เป็นแม่ลูกอ่อนเลือดร้อยนะครับ ตัวนี้จังค่อยว่ากันพี่น้องเลือดร้อยมีอยู่2-3ตัวนะครับอยู่ด้านในก็มี นะครับนี่ลูกสาวเพิ่น นะครับนี่ลูกสาว ได้กำลังสิครบเดือน นะครับ ลูกสาวกำลังสิครบเดือนพี่น้อง นะครับ นี่ครับอ่ะ โอเคครับผมพี่น้องครับผมสนุกสนใจอยากได้ งัวนางงามๆเนาะพี่น้องเนาะทักทายมากกันแล้วกันนะครับรับรองว่าบ่ผิดหวังนะครับผมพี่น้องเนาะอ่ะไปเบิ่ง แนวต่อไปเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวแฟนเพลงก็จะฟ้อนอยู่นะครับนะเอายาวจังหน่อยจังหันไปทางแฟนเพลงบัดนี้ยาวหมอแค้น ครับ เมื่อนี้ได้ฟ้อนใจผู้สาวพี่น้อง สุดยอด <laughs> ยังพอได้คือเก่า แม่ผมเองฮะฮะฮะ เอาล่ะฮะนี่ฮะนี่ล่ะคันแม่เอ้ยแม่แม่เฮ้ยแม่กัดฟังเด้อเจ้าฟังเด้อเจ้าเฒ่าเก่าเราเดิมฟังเด้อเจ้าเฒ่าเก่าเราเดิมผมสมชัยละสิเติมคำหลักเติมคำหลักสั่งมาเป็นเรื่องเดี๋ยวนี้เรื่องแม่นจันเป็นเล่าเด้อบ่ท่านใส่ท่านใส่ละคันใส่ คันใส่คันคันใส่ให้เด้อแม่พุทธทำนายอักษรเด้อนี่แม่ละบอกไว้คติจอมอขุนคนบางบุญเสกเก่าเข้าหลักบางบุญเสกเก่าเข้าหลักจอจังสี่เสียหักมาหัดเก้าแต่บาเสียละยังจับผาแดงเด้อแม่นลงถาดใส่พุทธะเด้อละมันทำนายให้มันเจกกับปิ้งลิงปิ้งลิงแล้วก็ปิ้งลิงปิ้งลิงแล้วก็ปิ้งลิงวัดเด้อแม่บัลลตนะเด้อละแม่นโกสินมัดกระบ้องพวกเจ้า ละเฮาพอแต่เด้อโอ้ย นั่นแล้วแม่ให้แม่ก็ฟังเด้อท่านฟังเด้อท่านชลากันเกิดแย่ฟังเด้อท่านชลากันเกิดแย่พ่อแม่พี่น้องฟังแล้วคำห้อนกะสังกันขอนสังหันขอนห้อนลงห้อยตำห้อยตำเดียนโนอารวนเอ้ยสัมเด้อแม่พระองค์เก้าไว้ เก้าไว้สอนให้หมู่เฮาไผดอกแม่บ่รู้คือข่อยไผเด้อพอบ่รู้คือข่อยจะหลงเรื่องนี้แต่เบิดจีรีเบิดจีรีละคนให้ชื่อเอาองค์ละพระพุทธแม่นพระเจ้าเปิดเป่าสังขารบ่ปรุงหรือเศร้าส่วนหนังหรือเนื้อบ่มีเหลือเด้อแม่นยังขังยังขังหัวเขาแขวร้อนหลังนันเด้อรันนอรันนานั่นนะพระรันเด้อรันเด้อรันคนนั้นถ้ากะถือไม่เท่าถือไม่เท่าเราพ่อได้ใส่เฮงก็เนื้อเฮาแห่งเนื้อเหี่ยวแห่งเนื้อย่นหนังงานแม่เอ้ยแม่เนื้อเหี่ยวแห่งเนื้อย่นหนังงานจากเด้อแม่ตัวตอนสังขารเกิดโดนตายซาตามัวสอเด้อแม่นใส่แกงใส่แกงทั้งหูนักหนวกให้พวกพี่น้องพวกพี่น้องนะทำสร้างผลท่านแต่เฮือนและบ้านเฮือนและบ้านถูกบอลนาสวนและบ้านถูกบอลหน้าสวนกระมนเงินทองส่วนเราหาได้ให้เด้อแม่เฝ้ากินท่านสั่งเด้อพ่อเฝ้ากินท่านสั่งแนวทางสิได้เพิ่งให้เด้อแม่พากันเบิ่งคำพระพุทธเจ้าพุทธเจ้าสอนใบยากายจังมาสั่งแม่นอันนี้กะสังขารนี่อันนี้จังมันบ่เที่ยงมันบ่เที่ยงเด่นโนอารวนเอ้ยมันเด้อพอมีเกิดมีตายมีตายบ่บ่กับเต้าปืนเต้าปืนละจังหืนหายมีในแล้วมีในแล้วก็ต้องมีแหล่งมีแข็งมีอ่อนมีอ่อนละคันมีอ่อนมีอ่อนละคันมีอ่อนมีบอนนอนแม่นบอนสอนบอนสอนละจำใบผู้ฟังคะในเบื้องต้นพวกงูสัตตาเบื้องต้นพวกงูสัตตาท่านหมูหมาแมวไก่กาดาพุ่นยุงและหินแมลงบินตอมดอกยุงและหินแมลงบินตอมดอกก็มียังและข้างตายสิ้นบ่ยังโลกแต่งตั้งมีเสียมมีศูนย์แต่งตั้งมีเสียมมีศูนย์เปรียบเด้อแม่คือบาปกับบุญคุณมากกับโทษผ้าเด้อพอกันทำ ประโยชน์ซ้ำบ่ท่านตายให้ถึงจุดแม่นถึงมันในละพันละสั่นลวงสั่นลวงเดียนนัวดวงเฮยยาสมัวแม่นแต่หุ่นวัดตาสงสารให้บอกลูกแม่นบอกหลานละเชละใบก็ข่อยรักษารัดในละมันไตแก้วไตแก้วแนวดีใหญ่เสียมสั่งนั่นเด้อรันนารันนานั่นนาพระรันเด้อรันเด้อสังขารคนไม่แต่แห่งและค่อยและค่อยและค่อยเข้าเสียมศูนย์ค่อยพยาธิเด้อแม่นบ่วุ่นค่อยพยาธิเด้อแม่นบ่วุ่นนำจองจำงักจักดอกแม่แต่ตอนซาซาตลอดไปทั้งสิ้นบ่มีหยังแม่นเรือได้เรือได้แนวได้จากบอลเห็นนั่นเด้อรันนารันนานั่นนะพระรันเด้อรันเด้อเห็นเด้อแม่แต่บ่ได้เว้นเห็นเด้อพ่อแต่บ่ได้เว้นย่ำเท่าแก่การชิดต่อหลานเด้อแม่นลูกเต้าชิดต่อหลานเด้อแม่นลูกเต้าเขาก็อยู่เฮียนเขาเข้าเด้อแม่ชลามาถึงนังแห่บ่แข็งได้วันเด้อพ่อก็จนใจแล้วมันเด้อแม่ก็จนใจแล้วบ่มีแนวสิได้เพิ่งหันละสิชิดต่อเขาในหน้าน้ำกระท่วมบางที่ก็แรงสิคิดต่อแบ่งคิดต่อแบ่งของอยู่ในทงต่อแบ่งของอยู่ในทงบางที่ขึ้นกับบางที่ลงหายไปวับแวบมีเด้อแม่แต่แนวสิแกบคักบ่นอกำผ้ากันถือแม่นสิ่งธรรมรักษาให้มันอายุเฮาแม่นมันสวบเย็นละยงคงที่คงที่กันคงที่คงที่ค่อยคงที่พวกพ่อแม่เด้อล่ะมันพี่น้องพี่น้องล่ะฟังแล้วเจเอา โอ้ยเมีย
บ่ว่าแต่เฒ่าแต่หนุ่มเด้อ
ฮัม ฮัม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 เอาข้าพ่อเอกข้าพ่อเอก ฮัมฮัม ขอบคุณที่แม่หลายๆครับผมสุดยอดมากนะครับผู้ที่ฟ้อนซอยขอบคุณตากล้องขอบคุณอาจารย์ฝ่ายดนตรีทุกคนด้วยครับผมอาจารย์ป้อมอาจารย์เจอาจารย์เล็กด้วยครับผมสวัสดีครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้อง
โควิด 3 มื้อที่ผ่านมาร่วมมื้อนี้
ฝากกดติดตามเด้อพี่น้องเด้อ
ใน
เอาเดี๋ยวอย่าลืมกดกระดิ่งให้นะไม่เด้อพี่น้องเด้อ
จังหวัดอีหลีก็คือ 18